สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาหาโทรศัพท์ของ 4 ตัวละครหลักกันนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องมีเมืองฟรีก่อนนะคะ คนที่ฟรีก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเป็นเมืองนี้นะคะ ก่อนอื่นไปที่โรงละครเลย หมายเป็นโรงหนังนะคะทุกคน ก็รอ โอเค เราก็จะต้องไปเลื่อนไปด้านสุดนะคะ แล้วก็มีเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราหยิบให้ดูนะคะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคนก็ไปหยิบตามได้เลยนะคะ แล้วก็สถานที่ที่สองนะคะ ไปที่คอนโดนะคะ ที่ลิต้าอยู่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตัวละครของลิต้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปหยิบจอยเกมอันนึงมาเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปที่โกดังแมวนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นโกดังแมวค่ะ แล้วก็เราก็ไปกันเลย ทุกคน เราก็จะเอาตัวละครของเรามาก่อนนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ก็ขอไปด้วยนะ โอเค แล้วก็ไปหยิบกล่องนี้มาเลยค่ะ ไปหยิบมาเลย จากนั้นนะคะ เราก็เปิดกล่องค่ะ แล้วก็ใส่เพชร อันนี้ก็หยิบการ์ดอันนี้มานะคะ แล้วก็ใส่เพชร แล้วก็ใส่จอยเกมค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย โทรศัพท์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลิต้ามาด้วย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย ก็มีแบบเป็นโทรศัพท์ที่มันเป็นสำหรับในสี่ตัวละครหลักในเกมนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามช่องพลอยไฟด้วยนะคะ แล้วก็ช่องนี้ช่อง Toca World อย่าลืมติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ